เข้าสู่อารมณ์ตรุษจีนสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ปีเสือด้วยนะ ปีนี้ตรุษจีนปีนี้ปีเสือด้วยนะ
ดังนั้นวันนี้เราจะเปิดรายการด้วย อวยพรตรุษจีน
ภาษาจีนด้วยไหม
และคลิปต่อไปนี้ผมเชื่อว่าหลายคนตะลึงตึงๆ
ค่ะ
เพราะคนที่ออกมาอวยพรตรุษจีนตามคลิปเป็นพระระดับสมเด็จราชาคณะ
ใช่ค่ะ
อวยพรเป็นภาษาจีนด้วย
โอ้น่าฟังนะ
สุดยอด
พระไทยใช่ไหมคะ พระไทยแต่อวยพรภาษาจีน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรุษจีนไปฟังดีกว่า
ครับ เชิญ
ว่าบุคคลท่านนี้คือใครเชิญค่ะ
ขออำนวยอวยพร ให้ชาวไทย และชาวจีน จู้จงไทเหลียงกัว หวานหลงซังเซิ่งกัวไทมินอันอยู่อี้ฉางฉุน จูตาเจีย หูหนินจีเสียง身体健康万事如意恭喜发财ขอให้ประเทศไทยและประเทศจีน มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในการพัฒนาประเทศสู่สังคมโลก และขอให้ประชาชนไทยและประชาชนชาวจีนมีความสุขกายสุขใจประสบความสำเร็จในชีวิตไปตลอดกาลเทอญ
สุดยอด
สมเด็จธงชัยอวยพรภาษาจีนด้วยนะ
สมเด็จธงชัยวันนี้ก็คือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี
ค่ะเจ้าคณะ
เจ้าคณะใหญ่หนกลาง
และเป็นหนึ่งในกรรมการมหาเถรสมาคมด้วยนะคะมาอวยพรตรุษจีนเป็นภาษาจีนด้วยโชคดีปีเสือกันทุกคนละกัน
ครับ